โปรดตั้งใจฟังผมให้ดีในตอนนี้ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าหากความเชื่อทั้งหมดที่คุณมีเกี่ยวกับความลำบากในตอนนี้ มันผิดไปหมดเลยล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความเหนื่อยยากที่คุณเผชิญอยู่ ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่มันคือตัวบ่งชี้ถึงขนาดของชัยชนะที่รอคุณอยู่ ความจริงประการแรก และทรงพลังที่สุดที่ผมต้องการให้คุณจารึกไว้ในหัวใจตั้งแต่วันนี้คือ พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้คุณยากจน พระองค์ต้องการให้คุณรุ่งเรือง ภาพลักษณ์ของพระเจ้าที่พอใจในความขัดสนของคุณ หรือต้องการเห็นคุณทนทุกข์ในความต้อยต่ำ คือหนึ่งในคำลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โลกเคยบอกคุณ คุณอาจจะถามด้วยเหตุผลทั้งหมดในโลกว่า ถ้าพระองค์ต้องการให้ผมมั่งคั่ง แล้วทำไมพระองค์ถึงยอมให้ผมต้องเผชิญกับความยากลำบากขนาดนี้ ทำไมต้องมีการดูถูก ทำไมต้องขาดแคลน และทำไมต้องมีการปฏิเสธที่ถาโถมเข้ามา
และนี่คือจุดที่ความคิดของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไปตลอดกาล สิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ไม่ใช่การลงโทษ แต่มันคือบททดสอบ มันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเตรียมความพร้อม พระเจ้าไม่ได้ทดสอบความเชื่อของคุณเพื่อดูคุณล้มลง แต่พระองค์กำลังทดสอบโครงสร้างภายในของคุณ เพื่อดูว่าคุณจะสามารถแบกรับน้ำหนักของความรุ่งโรจน์ที่พระองค์ต้องการจะเทลงมาสู่คุณได้หรือไม่ ความมั่งคั่งที่พระองค์วางแผนไว้สำหรับชีวิตของคุณนั้น ยิ่งใหญ่และไม่ธรรมดา จนมันอาจจะบดขยี้คนที่ไม่มีความพร้อมให้แตกสลายได้ง่าย ๆ มันจะทำลายบุคลิกภาพของคนที่ไม่เคยผ่านการเคี่ยวกรำในกองเพลิง สิ่งที่คุณเรียกว่าความทุกข์ทรมาน พระเจ้าทรงเรียกว่าการฝึกฝนความแข็งแกร่ง และการที่คุณจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่มันขึ้นอยู่กับความเข้าใจและการลงมือทำ ดังนั้นคำถามสำคัญที่มีมูลค่า หนึ่งล้านดอลลาร์ คือ ผมจะผ่านบททดสอบนี้ได้อย่างไร
ผมจะพิสูจน์ให้พระเจ้า และที่สำคัญที่สุดคือ พิสูจน์ให้ตัวเองเห็นได้อย่างไรว่า โครงสร้างของผมแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักของความมั่งคั่งที่กำลังจะมาถึง คำตอบเริ่มต้นที่นี่ และผมต้องการให้คุณมีสมาธิกับผมให้มาก เพราะนี่คือสิ่งที่ขัดกับทุกอย่างที่คุณเคยถูกสอนมาเกี่ยวกับการรอคอยพระเจ้า ขั้นตอนแรกไม่ใช่การกระทำทางกายภาพ แต่มันคือการตัดสินใจทางจิตใจ มันคือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่างสมบูรณ์แบบ ตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผมได้ศึกษาชีวิตของบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ผมได้ค้นพบว่าพวกเขาทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือการมีจุดมุ่งหมายหลักที่แน่นอน นี่ไม่ใช่แค่เคล็ดลับการพัฒนาตนเอง แต่มันคือหลักการทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง ความมั่งคั่งของคุณจำเป็นต้องมีที่อยู่ ลองจินตนาการตามผมดูสิ หากคุณขึ้นรถแท็กซี่ แล้วคนขับถามว่า คุณจะไปไหน แล้วคุณตอบว่า โอ๊ย ไปที่ไหนก็ได้ที่ดีกว่านี้ คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คุณจะวนไปวนมาอย่างไร้จุดหมาย และสูญเสียเงินทองทั้งหมดของคุณไป นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตฝ่ายวิญญาณและการเงินของคุณ คุณอธิษฐานขอชีวิตที่ดีขึ้น ขอเงินมากขึ้น ขอพร แต่นั่นมันคลุมเครือเกินไป มันคือที่อยู่ที่ไม่มีในระบบนำทางของจักรวาล คุณต้องเฉพาะเจาะจง ความมั่งคั่งสำหรับคุณคืออะไร คือการมีบ้านเป็นของตัวเองใช่ไหม จงอธิบายบ้านหลังนั้นให้ละเอียดที่สุด คือการมีบริษัทที่ประสบความสำเร็จใช่ไหม จงบรรยายภาพบริษัทนั้นออกมา คือเสรีภาพที่จะไม่ต้องกังวลเรื่องใบแจ้งหนี้ใช่ไหม จงระบุจำนวนเงินที่แน่นอนออกมา พระเจ้าไม่ได้ทำงานในความวุ่นวายของความไม่แน่นอน แต่พระองค์ทำงานในความชัดเจนของความเชื่อ และความปรารถนาที่ชัดเจนสำหรับชีวิตที่ดีขึ้นนี้ ความหิวกระหายที่จะมีมากขึ้น ไม่ใช่ความโลภอย่างที่ใครบางคนอาจบอกคุณ จงเข้าใจสิ่งนี้ให้ดี ความปรารถนาอันแรงกล้าตามที่ผมเรียกขาน คือหลักฐานของพันธสัญญา มันคือเสียงกระซิบจากเบื้องบนที่บอกถึงอนาคตที่ถูกเตรียมไว้ให้คุณ พระเจ้าจะไม่ใส่ความปรารถนาในสิ่งใดลงในใจของคุณ หากพระองค์ไม่มีเจตนาที่จะมอบสิ่งนั้นให้กับคุณ ความหิวโหยของคุณคือสัญญาณว่างานเลี้ยงได้ถูกจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ความปรารถนาที่อ่อนแอจะไม่สามารถเคลื่อนไหวอำนาจใด ๆ ได้ ความต้องการที่เย็นชืดจะไม่ทำให้คุณผ่านบททดสอบ ความปรารถนานี้ต้องกลายเป็นความหลงใหลในเชิงบวก
มันต้องเป็นสิ่งแรกที่คุณนึกถึงเมื่อตื่นนอน และสิ่งสุดท้ายก่อนที่คุณจะหลับตาลง คุณต้องต้องการชัยชนะและความมั่งคั่งของคุณ ด้วยความเข้มข้นเดียวกับชายที่กำลังจมน้ำต้องการอากาศหายใจ นี่คือวัตถุดิบของความเชื่อ มันคือส่วนของคุณในข้อตกลงนี้ คุณกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วจักรวาลจะเคลื่อนย้ายสวรรค์และโลกเพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายนั้น เมื่อคุณกำหนดเป้าหมายแล้ว และจุดไฟอามปรารถนาอันแรงกล้าในใจของคุณ ตอนนี้คุณมีโครงการที่ละเอียดถี่ถ้วน มีแบบแปลนของชีวิตที่มั่งคั่งอยู่ในมือแล้ว แต่บอกผมหน่อยสิว่า แบบแปลนที่เก็บไว้ในลิ้นชักจะสร้างตึกขึ้นมาได้ไหม คำตอบคือไม่ คุณต้องการวัตถุดิบ คุณต้องการอิฐและปูน และในอาณาจักรแห่งการสร้างสรรค์ วัตถุดิบของทุกสรรพสิ่งคือคำพูดของคุณ โปรดตั้งใจฟังผมให้ดี ในจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เมื่อมีความว่างเปล่า สิ่งแรกที่พระเจ้าทรงทำเพื่อสร้างโลกไม่ใช่การกระทำทางกายภาพ แต่พระองค์ทรงตรัสว่า จงเกิดแสงสว่าง และแสงสว่างก็เกิดขึ้น คัมภีร์สอนเราว่า ความเป็นและความตายอยู่ในอำนาจของลิ้น นี่ไม่ใช่คำอุปมาที่สวยงาม แต่มันคือกฎสากลที่จริงแท้พอๆกับกฎแรงโน้มถ่วง และคำถามที่ผมจะถามคุณในวันนี้คือ คุณกำลังสร้างอะไรด้วยคำพูดของคุณ
ทุกครั้งที่คุณพูดว่า ผมทำไม่ได้ ชีวิตคือการต่อสู้ เงินทองหาได้ยาก หรือสิ่งนี้ไม่ใช่สำหรับคนอย่างผม คุณกำลังใช้อำนาจการสร้างสรรค์นี้ เพื่อพยากรณ์ความขัดสนของคุณเอง คุณกำลังใช้วาจาทีละคำสร้างกำแพงคุกแห่งความขาดแคลนล้อมรอบตัวเอง และร้องขออิสรภาพจากห้องขังที่คุณเป็นคนล็อกกลอนจากข้างในเอง การจะผ่านบททดสอบเพื่อแสดงว่าคุณพร้อมสำหรับความมั่งคั่ง คุณต้องเปลี่ยนสิ่งที่ออกมาจากปากของคุณอย่างสิ้นเชิง ผมได้ค้นพบว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก จะตอกย้ำเป้าหมายของพวกเขากับตัวเองทั้งกลางวันและกลางคืน ราวกับว่ามันเป็นความจริงไปแล้ว ผมเรียกสิ่งนี้ว่าการสะกดจิตตัวเอง ความเชื่อเรียกว่าการสารภาพ ส่วนผมเรียกว่าการออกคำสั่งก่อสร้างให้กับอนาคตของคุณ คุณต้องหยุดบรรยายความเป็นจริงที่ตาเนื้อของคุณเห็น แล้วเริ่มประกาศความจริงที่ความเชื่อของคุณมองเห็น
ลองจินตนาการถึงการฝึกฝนที่ทำได้จริง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป แทนที่จะตื่นมาแล้วบ่นเกี่ยวกับวันใหม่ ให้คุณไปยืนที่หน้ากระจก จ้องลึกลงไปในดวงตาของตัวเอง และประกาศด้วยสิทธิอำนาจของผู้ที่ได้รับสัญญาแล้วว่า ผมคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาส ความเมตตาของพระเจ้าติดตามผมและทันผมในทุกสิ่งที่ผมทำ เงินทองไหลมาเทมาสู่ผมจากแหล่งที่คาดหมายและไม่คาดหมายในจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่ผมจะได้เป็นช่องทางแห่งพรในชีวิตของผู้อื่น จิตใจของผมคือจิตใจที่เป็นเลิศ และผมมีสติปัญญาในการสร้าง บริหาร และทวีคูณความมั่งคั่ง ในตอนแรกจิตใต้สำนึกของคุณจะตะโกนบอกว่านี่คือเรื่องโกหก มันจะแสดงยอดเงินในบัญชีและหนี้สินให้คุณดู จงเพิกเฉยต่อเสียงนั้น คุณไม่ได้กำลังโกหก แต่คุณกำลังปรับระดับตัวเองให้ตรงกับความจริงที่สูงส่งกว่า คุณกำลังเรียกสิ่งที่ยังไม่มีให้ปรากฏขึ้นมาราวกับว่ามันมีอยู่แล้ว คุณกำลังออกคำสั่งให้จิตใต้สำนึกและโลกวิญญาณรู้ว่า ความจริงใหม่ที่พวกเขาต้องเริ่มสร้างตั้งแต่นี้ไปคืออะไร คุณกำลังประกาศชัยชนะ พยากรณ์อนาคต และรดน้ำพรวนดินจิตใจของคุณด้วยความจริงที่ว่า คุณถูกกำหนดมาเพื่อความรุ่งเรือง แต่ตอนนี้ฟังผมให้ดี ผมต้องถามคำถามที่สำคัญมากกับคุณ คุณกำลังทำสิ่งนี้ด้วยความเข้มข้นระดับไหน ด้วยอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำนั้นไร้ผล และการประกาศความเชื่อที่ปราศจากอารมณ์ความรู้สึก ก็เป็นเพียงเสียงรบกวนที่ว่างเปล่า นั่นคือเหตุผลที่ความปรารถนาอันแรงกล้าที่ผมพร่ำบอกจึงสำคัญอย่างมหาศาล
ทำไมความปรารถนาต้องแรงกล้า ทำไมต้องเป็นความหลงไหลในเชิงบวก
เพราะความปรารถนานี้คือเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ฝ่ายวิญญาณของคุณ มันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนความเชื่อของคุณจากขอบเขตของความหวังไปสู่ขอบเขตของความมั่นใจอย่างสมบูรณ์ ความปรารถนานี้แหละที่จะทำให้คุณลุกจากเตียงเร็วขึ้น สามสิบ นาทีเพื่ออธิษฐานและวางแผนวันของคุณ ในขณะที่ร่างกายของคุณอยากจะนอนต่อ มันคือความปรารถนาที่จะให้กำลังคุณในการโทรศัพท์อีกครั้ง ศึกษาอีกบทหนึ่ง หรือพยายามอีกครั้ง ในขณะที่ความเป็นจริงในปัจจุบันตะโกนบอกคุณว่ามันไร้ประโยชน์ ลองนึกถึงจรวดที่กำลังจะไปดวงจันทร์สิ มันต้องใช้เชื้อเพลิงส่วนใหญ่เพียงเพื่อจะเอาชนะแรงดึงดูดของโลก ความปรารถนาอันแรงกล้าของคุณคือเชื้อเพลิงนั้น มันคือพลังที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากแรงดึงดูดของสถานการณ์ปัจจุบัน จากความสงสัย จากความกลัว และจากคำคิดเห็นของผู้อื่น ความปรารถนาที่เย็นชืดไม่สามารถพาคุณลอยขึ้นจากพื้นได้
แต่ความปรารถนาอันแรงกล้าจะพาคุณไปถึงดวงดาว พระเจ้าไม่ได้ตอบสนองต่อความต้องการ แต่พระองค์ตอบสนองต่อความเชื่อที่มั่นคง และความเชื่อของคุณจะมั่นคง ก็ต่อเมื่อความปรารถนาในพันธสัญญานั้นเป็นสิ่งที่คุณไม่ยอมเจรจาต่อรอง และเมื่อพูดถึงการทำให้ความปรารถนาของคุณไม่สามารถเจรจาต่อรองได้ ผมขอเสนอความท้าทายหนึ่งอย่าง เป็นการแสดงความมุ่งมั่นต่อสาธารณะที่นี่และตอนนี้ ผมไม่อยากให้คุณเป็นเพียงผู้ชมการเปลี่ยนแปลงของตัวเอง แต่ผมอยากให้คุณเป็นตัวเอก ดังนั้นผมต้องการให้คุณหยุดวิดีโอสั้นๆ แล้วเขียนลงในช่องคอมเมนต์ด้วยพลังแห่งการตัดสินใจของคุณว่า ผมมีความปรารถนาอันแรงกล้าเพื่อความมั่งคั่งของผม ทำไมผมถึงขอให้คุณทำแบบนั้น
เพราะนี่คือการประกาศศักดา มันคือการกระทำทางกายภาพครั้งแรกของคุณในการจัดแนวให้ตรงกับความจริงใหม่นี้ ในวินาทีที่คุณเขียนและส่งออกไป คุณกำลังดึงความปรารถนาออกจากโลกที่มองไม่เห็นในจิตใจ และทำให้มันเป็นรูปธรรมในโลกทางกายภาพ คุณกำลังปักหมุดลงบนพื้นและประกาศต่อตัวเอง ต่อพระเจ้า และต่อทุกคนที่ได้อ่านว่า ผมเอาจริงกับเรื่องนี้ การตัดสินใจของผมสิ้นสุดแล้ว อดีตที่ขาดแคลนไม่ได้กำหนดอนาคตของผมอีกต่อไป จงทำเดี๋ยวนี้ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง การผัดวันคือมารดาของความยากจน แต่การลงมือทำคือมารดาของความมั่งคั่ง ก้าวแรกของการกระทำและความมุ่งมั่นของคุณ ชีวิตในอนาคตขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณในตอนนี้ เมื่อคุณได้คอมเมนต์และมุ่งมั่นต่อสาธารณะแล้ว นั่นคือก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ แต่ผมและคุณต่างรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นในวินาทีถัดมาหลังจากการตัดสินใจครั้งสำคัญ ใช่ไหม
ความกลัวจะมาเคาะประตูบ้านคุณ และมันไม่ได้มาคนเดียว แต่มันพาญาติที่น่ารำคาญที่สุดมาด้วย นั่นคือการผัดวันประกันพรุ่งและความวิตกกังวล
พวกมันร่วมกันจัดปาร์ตี้ในใจคุณทำให้คุณเป็นอัมพาต โปรดฟังให้ดี ความกลัวต่ออนาคตเรียกว่าความวิตกกังวล ความกลัวต่อการลงมือทำในปัจจุบัน เรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่ง และความเครียดล่ะ
ความเครียดคือราคาที่ร่างกายของคุณต้องจ่าย การต้อนรับแขกที่ไม่ได้รับเชิญทั้งสองนี้ไว้นานเกินไป คำลวงที่ยิ่งใหญ่ที่คุณเคยได้รับคือ คุณต้องรู้สึกมีไฟก่อนถึงจะลงมือทำได้ หรือคุณต้องรอให้ความกล้ามาถึงก่อนถึงจะก้าวเดิน แต่นั่นคือกับดัก ความจริงที่ผู้ประสบความสำเร็จระดับโลกค้นพบคือสิ่งตรงกันข้าม การลงมือทำต่างหากที่สร้างแรงจูงใจ การเคลื่อนไหวคือยารักษาความกลัว การลงมือทำคือยาแก้พิษทางชีวเคมี และจิตวิญญาณสำหรับความวิตกกังวล พระเจ้าสามารถแยกทะเลแดงได้ แต่พระองค์ทรงกำหนดให้ชาวอิสราเอลต้องก้าวเดิน พรของคุณต้องการการเคลื่อนไหวของคุณ แล้วจะทำลายการผัดวันและความวิตกกังวลเพื่อเคลื่อนที่ได้อย่างไร
ผมจะมอบอาวุธที่ใช้กันในระดับโลก สาม อย่างให้คุณใช้ตั้งแต่วันนี้ อาวุธแรกคือกฎ ห้า วินาที นี่คือประสาทวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์ที่รับใช้ความเชื่อของคุณ เมื่อคุณมีสัญชาตญาณที่จะลงมือทำเพื่อเป้าหมาย เช่นการโทรศัพท์ครั้งนั้น การลุกจากเตียง หรือการเปิดหนังสือ สมองของคุณจะมีหน้าต่างเวลาประมาณ ห้า วินาที ก่อนที่ศูนย์กลางความกลัวหรืออะมิกดาลาจะทำงานและโน้มน้าวให้คุณไม่ทำอะไรเลย ตั้งแต่วันนี้คุณจะใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ เมื่อไอเดียปรากฏขึ้น คุณจะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง เมื่อถึง หนึ่ง คุณต้องเคลื่อนไหวร่างกายทันที ลุกขึ้น หยิบโทรศัพท์ ก้าวเดินก้าวแรก การเคลื่อนไหวนี้จะลัดวงจรความลังเล และส่งสัญญาณไปที่สมองว่าคุณคือผู้ควบคุม ไม่ใช่ความกลัว อาวุธที่ สอง คือกฎ สอง นาที การผัดวันประกันพรุ่ง เลี้ยงดูตัวเองด้วยงานที่ดูเหมือนจะใหญ่เกินไป
เราจะทำให้มันอดตายด้วยการแบ่งย่อยลงมา หากการกระทำใดใช้เวลาน้อยกว่า สอง นาทีในการทำให้เสร็จ จงทำมันทันทีโดยไม่ต้องคิด ไม่ต้องเลื่อนออกไป ไม่ว่าจะเป็นการตอบอีเมล ส่งข้อความ หรือจัดโต๊ะทำงาน เพราะอะไร เพราะมันสร้างแรงส่ง ความสำเร็จเล็ก ๆ จะนำไปสู่ความสำเร็จต่อไป คุณกำลังพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าคุณคือคนทำงาน และตัวตนใหม่นี้จะเริ่มทำลายตัวตนเก่าที่ชอบผัดวันลงไป อาวุธที่ สามสำหรับความวิตกกังวลและความเครียด คือพิธีกรรมยามค่ำคืนเพื่อการระบายและขอบคุณ ก่อนนอนให้หยิบกระดาษและปากกาขึ้นมา อย่างแรกคือสมุดบันทึกการระบาย เขียนทุกสิ่งที่กังวลใจออกไปให้หมด เอายาพิษออกจากใจมาไว้บนกระดาษ บ่นออกมา ระบายออกมา สิ่งนี้จะช่วยชำระล้างใจของคุณ จากนั้นให้หยิบสมุดเล่มที่ สอง คือบันทึกความกวาดล้างแห่งความขอบคุณ และเขียนสิ่งที่คุณได้รับขอบคุณอย่างแท้จริงในวันนั้นมา สามถึงห้า อย่าง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ทำไมถึงทรงพลัง
เพราะในทางประสาทวิทยา มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะรู้สึกกลัวและรู้สึกขอบคุณไปพร้อมๆกัน คุณกำลังจงใจเปลี่ยนคลื่นความถี่จากความกลัวเป็นคลื่นความถี่แห่งความเชื่อและการรับก่อนที่คุณจะหลับไป คุณกำลังบอกกับพระเจ้าว่า แม้อยู่ท่ามกลางสมรภูมิ ผมก็รับรู้ถึงพรของพระองค์ และรู้ว่าสิ่งดีๆกำลังตามมาอีกมากมาย ทุกการกระทำเล็กๆ คือการอธิษฐานที่เคลื่อนไหว มันคือการแสดงความเชื่อที่กระตุ้นพลังของเบื้องบน คุณกำลังเสริมเกราะให้จิตใจด้วยกฎแห่งการลงมือทำ คุณกำลังสร้างและปกป้องวงกลมแห่งอำนาจของคุณ สภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในกำลังถูกเตรียมพร้อมสำหรับชัยชนะ แต่ทว่ามีไวรัสทางจิตใจอย่างหนึ่ง มีความเชื่อที่จำกัดอย่างหนึ่ง ที่สามารถทำลายการเก็บเกี่ยวของคุณได้ก่อนที่มันจะเริ่มงอกเงยเสียอีก นั่นคือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษของคุณกับเงิน โปรดตั้งใจฟังผมให้ดีในตอนนี้
เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะขอฝนจากพระเจ้า ถ้าคุณยังกลัวที่จะเปียกน้ำ จงซื่อสัตย์กับผม เมื่อคุณนึกถึงเงินจำนวนมหาศาลหรือคนรวย ภาพแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวคืออะไร มีเสียงข้างในบอกคุณไหมว่าเงินคือรากเหง้าของความชั่วร้าย หรือคนรวยคือคนละโมบ หรือการที่คุณจะมีมากขึ้น แปลว่าคนอื่นในโลกต้องมีน้อยลง
ความคิดเหล่านี้คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ซึ่งล่ามคุณไว้กับทัศนคติที่ขาดแคลน และผมต้องการให้คุณเข้าใจความจริงที่ปลดปล่อยชีวิตนี้เสียที คัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเงินคือรากเหง้าของความชั่วร้าย แต่บอกว่าการรักเงินต่างหากที่เป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งมวล ความแตกต่างนั้นมหาศาล มันคือเมื่อเงินกลายเป็นพระเจ้าของคุณ กลายเป็นนายของคุณ นั่นแหละที่มันจะทำลายคุณ แต่เมื่อพระเจ้าเป็นนายของคุณ เงินจะเป็นเพียงคนรับใช้ของคุณ มันคือเครื่องมืออย่างหนึ่งเท่านั้น ลองนึกถึงค้อนสิ ในมือของอาชญากร มันถูกใช้พังประตูเพื่อขโมยของ แต่ในมือของช่างไม้ที่ดี มันถูกใช้สร้างบ้านที่อบอุ่นให้ครอบครัว ความผิดอยู่ที่ค้อนหรือเปล่า
ไม่เลย เงินไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของคุณ แต่มันจะขยายสิ่งที่มีอยู่ในใจคุณให้ชัดเจนขึ้น และพระเจ้าต้องการวางเครื่องมือที่ทรงพลังนี้ไว้ในมือของคุณ เพื่อให้คุณสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อความรุ่งเรืองของพระองค์ และเพื่อสิ่งดีงามของครอบครัวคุณ พระองค์ต้องการให้คุณเป็นหัว ไม่ใช่หาง และนั่นรวมถึงการมีอำนาจเหนือการเงิน ไม่ใช่เป็นทาสของมัน เพื่อเยียวยาความสัมพันธ์นี้ คุณต้องมีการกระทำที่ทำได้จริงและทันที สอง ประการ ประการแรก คือแบบฝึกหัดวัตถุประสงค์ของเงิน หยิบสมุดโน้ตของคุณขึ้นมาเดี๋ยวนี้ และเขียนที่หัวกระดาษว่า เงินในมือของผมคือเครื่องมือแห่งพรสำหรับ
จากนั้นจงเขียนรายการอย่างน้อย สิบ อย่างที่สูงส่ง ดีงาม และยุติธรรมที่คุณจะทำด้วยความมั่งคั่งที่กำลังจะได้รับ เช่น จ่ายค่าการศึกษาที่ดีที่สุดให้ลูกๆ มอบสวัสดิการสุขภาพที่มีคุณภาพให้พ่อแม่ ลงทุนในโครงการช่วยเหลือสังคม หรือสร้างงานในชุมชนด้วยการเปิดธุรกิจของคุณเอง การทำเช่นนี้คือการตั้งโปรแกรมจิตใจใหม่ คุณกำลังเชื่อมโยงเงินเข้ากับจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ และขจัดความรู้สึกผิดในการปรารถนามัน คุณกำลังให้เหตุผลที่ชอบธรรมแก่สมองในการดึงดูดความมั่งคั่ง
ประการที่ สอง คือการฝึกฝนกระแสแห่งพร ตั้งแต่วันนี้พลังงานของคุณที่ต่อเงินต้องเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่คุณจ่ายบิลหรือซื้อของ แทนที่จะรู้สึกเสียดายหรือเจ็บปวดจากการสูญเสีย ให้คุณอวยพรเงินนั้นในใจ
เงินที่ฉันจ่ายออกไปนี้กำลังเดินทางไปสร้างความสุขและโอกาสให้กับผู้อื่น และมันจะย้อนกลับมาหาฉันในรูปแบบที่ทวีคูณขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า การอวยพรเงินในขณะที่มันไหลออกจากมือคุณ คือการบอกกับจิตใต้สำนึกว่า คุณมีเหลือเฟือจนสามารถแบ่งปันได้ พลังงานแห่งความขาดแคลนจะถูกแทนที่ด้วยพลังงานแห่งความมั่งคั่งทันที นี่คือเคล็ดลับที่มหาเศรษฐีอย่างแอนดรูว์ คาร์เนกีสอนผมไว้ เขาบอกว่า คนยากจนมักจะกำเงินไว้แน่นด้วยความกลัว แต่คนรวยจะปล่อยให้เงินไหลเวียนเหมือนกระแสเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกาย การเดินทางของผมในการค้นหาความลับเหล่านี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยครับ มีช่วงหนึ่งในชีวิตของผมหลังจากเหตุการณ์เศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ผมสูญเสียทุกอย่างที่สร้างมา ทรัพย์สินเงินทองที่เคยมีมหาศาล หายวับไปกับตา
ผมเหลือเพียงเสื้อผ้าติดตัวและเครื่องพิมพ์ดีดเก่าๆหนึ่งเครื่อง ในตอนนั้น ความกลัวพยายามจะเข้ามาครอบงำจิตใจของผม ผมเริ่มสงสัยในหลักการของตัวเอง แต่แล้วผมก็ระลึกได้ถึงกฎแห่งความล้มเหลวชั่วคราว ผมตัดสินใจใช้เวลาเงียบๆในห้องเล็กๆ และกล่าวคำอธิษฐานต่อสติปัญญาอันไร้ขีดจำกัดว่า โอ้สติปัญญาอันสูงสุด ข้าพเจ้าไม่ได้ขอให้ท่านประทานเงินทองมาให้ในตอนนี้ แต่ข้าพเจ้าขอเพียงความปรีชาสามารถที่จะมองเห็นเมล็ดพันธุ์พันผลประโยชน์ที่แฝงมากับความทุกข์ยากนี้ ข้าพเจ้าขอความกล้าหาญที่จะนำพาความคิดของข้าพเจ้าไปสู่การสร้างสรรค์อีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นาน ผมก็เริ่มเขียนบทความที่กลายมาเป็นรากฐานของหนังสือที่เปลี่ยนโลก ความล้มเหลวครั้งนั้นไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะมันบังคับให้ผมต้องพิสูจน์ว่าสิ่งที่ผมสอนนั้นเป็นความจริง
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณครับ ทุกๆวิกฤตที่คุณกำลังเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือความล้มเหลวทางธุรกิจ มันมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่เท่าเทียมกันซ่อนอยู่เสมอ คุณเพียงต้องหยุดคร่ำครวญและเริ่มมองหาเมล็ดพันธุ์นั้น ลองนึกถึงเรื่องราวของเฮนรี่ฟอร์ด ชายผู้เปลี่ยนโลกแห่งยานยนต์ดูครับ เมื่อเขาตัดสินใจที่จะสร้างเครื่องยนต์ วี แปด วิศวกรของเขาทั้งหมดต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหล่อเครื่องยนต์ แปด สูบรวมกันในบล็อกเดียว ฟอร์ดไม่ได้โกรธ แต่เขาสั่งสั้นๆว่า จงทำต่อไป และเขาก็ยืนหยัดในคำสั่งนั้นเป็นเวลาหลายเดือนจนถึง หนึ่ง ปีเต็ม วิศวกรต้องทำงานหนักท่ามกลางความสงสัย แต่สุดท้ายความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ของเขาก็เอาชนะกฎทางฟิสิกส์ในสมัยนั้นได้ เครื่องยนต์ วี แปด ถือกำเนิดขึ้น เพราะฟอร์ดมีความเชื่อที่ฝังรากลึกว่า สิ่งที่ใจคิดขึ้นมาได้
ย่อมสามารถทำให้เป็นจริงได้เสมอ
ก่อนที่เราจะไปต่อในส่วนที่สำคัญที่สุด ผมอยากให้คุณหยุดสักครู่ แล้วกดปุ่มถูกใจหรือกดติดตามช่องนี้ไว้ครับ การกระทำเล็กๆ นี้เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อความรู้ที่คุณได้รับ และช่วยให้พลังงานแห่งความสำเร็จนี้ส่งต่อไปยังผู้คนได้มากขึ้น เมื่อคุณสนับสนุนการเติบโตของผู้อื่น จักรวาลก็จะสนับสนุนการเติบโตของคุณเช่นกัน งานวิจัยทางจิตวิทยาในปัจจุบันที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ประสบความสำเร็จระดับโลก พบว่าผู้ที่มีทรัพย์สินมากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ส่วนใหญ่ มีนิสัยที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ การตัดสินใจที่รวดเร็ว และเปลี่ยนใจช้ามาก ในขณะที่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ มักจะตัดสินใจช้า และเปลี่ยนใจบ่อยตามกระแสลมรอบข้าง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการทำงานของสมองที่ได้รับการฝึกฝนให้โฟกัสที่จุดมุ่งหมายหลักที่แน่นอน
เพื่อให้คุณเข้าใกล้ความมั่งคั่งที่พระเจ้าและจักรวาลเตรียมไว้ให้ ผมขอเสนอความท้าทายแห่งการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอย่างครับ เป็นแบบฝึกหัดที่ผมเรียกว่ากฎ หก ขั้นตอนสู่ทองคำ ให้คุณหยิบกระดาษขึ้นมา เขียนจำนวนเงินที่แน่นอนที่คุณปรารถนาจะครอบครอง ย้ำว่าต้องแน่นอนนะครับ เช่น หมื่น ดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่น ดอลลาร์ อย่าบอกว่าแค่ต้องการเงินเยอะๆ จากนั้นระบุให้ชัดเจนว่าคุณจะให้อะไรเป็นอันแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้เงินนั้นมา เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ ต่อมาคือกำหนดวันที่คุณจะครอบครองเงินนั้นให้ชัดเจน และสร้างแผนการทำงานขึ้นมาทันที แม้ว่าคุณจะยังไม่พร้อมก็ตาม สุดท้าย เขียนข้อความทั้งหมดนี้ออกมาเป็นคำประกาศ และอ่านมันออกเสียงวันละสองครั้ง คือก่อนนอนและหลังตื่นนอน ในขณะที่คุณอ่านจงมองเห็นและรู้สึกว่าคุณได้ครอบครองเงินจำนวนนั้นแล้ว นี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน
แต่มันคือการสั่งการไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ ให้เริ่มมองหาโอกาสและทรัพยากรที่จำเป็น เพื่อทำให้เป้าหมายนั้นกลายเป็นความจริง จำไว้ว่า พระเจ้าไม่ได้สร้างคุณมาเพื่อให้เป็นเพียงผลผลิตของโชคชะตา แต่ทรงสร้างคุณมาเพื่อให้เป็นนายเหนือโชคชะตาของตัวเอง ผ่านพลังแห่งความคิด ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นที่เงินในธนาคาร แต่มันเริ่มต้นที่ความรู้สึกมั่งคั่งในหัวใจของคุณก่อน เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองรุ่มรวยด้วยปัญญา ความรัก และสุขภาพที่ดี เงินทองจะวิ่งตามคุณมาเองเหมือนเงาตามตัว อย่าวิ่งไล่ตามเงิน แต่จงดึงดูดมันด้วยการเป็นคนที่คู่ควรกับมัน พัฒนาทักษะของคุณ ขัดเกลาทัศนคติของคุณ และรักษาความซื่อสัตย์สุจริตไว้เหนือสิ่งอื่นใด เพราะความมั่งคั่งที่ได้มาจากการหลอกลวงนั้น จะสลายไปเหมือนควันที่ถูกลมพัด ผมอยากให้คุณจำคำนี้ไว้ให้มั่น
จิตใจของคนเราเปรียบเสมือนสวนที่อุดมสมบูรณ์ หากคุณไม่ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งดอกไม้ที่สวยงาม วัชพืชก็จะขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ เช่นเดียวกัน หากคุณไม่เติมเต็มจิตใจด้วยความคิดเรื่องความเจริญรุ่งเรือง ความคิดเรื่องความยากจนและความล้มเหลวก็จะเข้ามาครอบงำคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม ดังนั้นจงเฝ้าประตูความคิดของคุณให้ดี อย่าให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนรอบข้างหรือสถานการณ์เศรษฐกิจ มาชิงเอาความเชื่อมั่นของคุณไป คุณคือปาฏิหาริย์ที่ยังมีชีวิต คุณมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลสถิตอยู่ในตัว นั่นคือพลังในการเลือก คุณเลือกได้ว่าจะเชื่อในความขาดแคลน หรือเลือกจะเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด พระเจ้าต้องการให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพื่อให้คุณหยิ่งยโส แต่เพื่อให้คุณเป็นช่องทางในการแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านความสำเร็จนั้น
ผมขอขอบคุณที่คุณร่วมเดินทางมากับผมในวันนี้ ความตั้งใจของคุณในการรับฟังจนถึงตอนนี้ คือหลักฐานว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต จงนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ด้วยความเชื่อมั่น และหัวใจที่เปิดกว้าง แล้วคุณจะพบว่าประตูแห่งโอกาสที่เคยปิดตายมาตลอด จะเริ่มเปิดออกต่อหน้าคุณอย่างน่าอัศจรรย์ หากเรื่องราวในวันนี้ช่วยจุดประกายแสงสว่างในใจคุณ อย่าลืมแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับคนพิเศษสักหนึ่งคนที่คุณอยากเห็นเขามีชีวิตที่รุ่งเรือง และมีความสุขเหมือนกับคุณ การแบ่งปันคือการขยายพลังแห่งความมั่งคั่งให้กว้างไกลออกไป ตอนนี้มีวิดีโอถัดไปที่น่าสนใจมากปรากฏขึ้นบนหน้าจอของคุณแล้วครับ ผมแนะนำให้คุณคลิกเข้าไปชมต่อทันที เพื่อขยายความเข้าใจในเรื่องพลังแห่งจิตใจ และการดึงดูดความสำเร็จให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่าปล่อยให้แรงบันดาลใจนี้จางหายไป
จงรักษาความต่อเนื่องของความคิดที่ยิ่งใหญ่ไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และขอให้วันนี้เป็นวันที่จุดเริ่มต้นของชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดของคุณ ขอให้คุณก้าวเดินต่อไปด้วย